สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอเจี๊ยบตกใจเห็นผู้ชายนอนคว่ำอยู่บนหลังคาบ้านตัวเองก่อนสืบรู้หลังจากที่หมอเจี๊ยบละละนาปล่อยคลิปบ้านหมอเจี๊ยบ อี พี เจ็ด ออกมาปรากฏว่ามีคนตาดีแอบเห็นชายนอนบนหลังคาบ้านหมอเจี๊ยบแสดงความเป็นห่วงซึ่งล่าสุดหมอเจี๊ยบโพสต์ชี้แจงแล้วว่าขอชี้แจงต้นคลิป YouTube บ้านหมอเจี๊ยบ อี พี เจ็ด ที่เพิ่งออนมีผู้ชายนอนคว่ำอยู่บนหลังคาจริงๆเจี๊ยบดูคลิปนี้หลายรอบยังมองไม่เห็นผ่านไปไวมากพอเห็นแล้วแอบตกใจด้วยเพราะไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใครเหมือนกันไปสืบมาแล้วพี่เขาเป็นทีมของผู้รับเหมามาเก็บงานที่เหลือไม่ใช่เป็นโจรแต่อย่างใดขอขอบคุณทุกคนที่ตาดีมองเห็นเป็นห่วงแล้วทักกันเข้ามาด้วยนะคะโดยมีแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากบอกว่าโล่งใจและตกใจว่าชายคนดังกล่าวขึ้นไปนอนทำไมบางก็ห่วงว่าเหนื่อยไปนอนพักหรืออย่างไรอาทิตอนดูก็ตกใจเหมือนกันคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ๊ยตกใจคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านึกว่าเห็นอยู่คนเดียวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแล้วทำไมพี่เขาไปนอนตรงนั้นคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโล่งอกไปทีคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหาที่ให้พี่เขาพักด้วยเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ